ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายปิยบุตร เกิดเพชรครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร
สุรินทร์ครับ
พร้อมด้วยท่านสุรินทร์ครับทำหน้าที่ในการบินและก็ เอ่อบังคับอากาศยานมุมสูงนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาติดตามนะครับการก่อสร้างถนนสายสี่แยกปฐมพรบางสะพานส่วนที่สองตอนที่สองครับ ซึ่งวันนี้เราเองก็ได้พาทุกท่านมา
ไป ขึ้นไปเลยท่านผู้ชม
ดูมุมสูงนะครับ นะครับเราก็จะได้เห็นพื้นที่บริเวณสี่แยกปฐมพรนะครับซึ่งอันนี้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวและท่านที่เดินทางผ่านจังหวัดชุมพร ก็จะเห็นนะครับว่าสี่แยกปฐมพรนะครับ เป็นสถานที่หนึ่งที่ทุกคนจะรู้จักครับ ซึ่งจังหวัดชุมพรเองเนี่ยก็จะมีตรงนี้ครับเป็นสี่แยกปฐมพรที่จะซ้ายเลี้ยวเข้าเมืองชุมพรขวาเลี้ยวไปสุราษฎร์เลี้ยวไปจังหวัดระนองตรงไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งอันนี้จะเห็นแล้วว่าวันนี้เราได้พาท่านผู้ชมมาติดตามนะครับการก่อสร้างถนนสี่แยกปฐมพรบางสะพานนะครับส่วนที่สองตอนที่สองนะครับซึ่งเป็นการก่อสร้างของกรมทางหลวงแผ่นดินนะครับหมายเลขสี่นะครับซึ่งวันนี้จังหวัดชุมพรนะครับได้รับได้รับงบประมาณจากรัฐบาลนะครับของท่านนายก ประยุทธ์จันทร์โอชาครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้จัดตั้งงบประมาณลงมานะครับเพื่อ ก่อสร้างทางคมนาคมให้กับ ประตูภาคใต้จังหวัดชุมพรนะครับซึ่งวันนี้ผมเองก็ได้นำเสนอในส่วนของการก่อสร้างนะครับตอนที่สองนะครับซึ่งวันนี้ก็จะสร้างแต่สี่แยกปฐมพรไปถึงบางสะพานนะครับซึ่งอันนี้ การก่อสร้างถนนเส้นนี้ใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยหกสิบสามล้านนะครับระยะทางตอนที่สองประมาณสามสิบห้ากิโลนะครับซึ่งเป็นถนนสี่เลนนะครับซึ่งวันนี้จังหวัดชุมพรเองเนี่ยก็ถือว่าได้ งบประมาณในการก่อสร้าง โครงการหลายโครงการครับเพื่อพัฒนาจังหวัดชุมพร ซึ่งความสำคัญของชุมพรนั้นคือเป็นประตูภาคใต้นะครับแล้วก็เป็นทางผ่าน นะครับขอพี่น้องชาวใต้สิบสี่จังหวัดนะครับรวมทั้งชุมพรเนี่ยคือต้องผ่านทางนี้ครับผ่านจังหวัดชุมพรนะครับประตูภาคใต้นะครับคือจังหวัดชุมพรซึ่งวันนี้เนี่ยจากการที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะครับแล้วก็มีการตั้งงบประมาณลงมาพัฒนาในพื้นที่ในจังหวัดชุมพรหลายโครงการครับวันนี้เราเองก็ได้ให้ท่านดูนะครับ มุมสูงนะครับซึ่งเป็นถนน ใหม่ๆนะครับซึ่งทางรัฐบาลให้ความสำคัญในการคมนาคมนะครับซึ่งถนนเส้นนี้ครับจะเป็นถนนหลักนะครับเป็นถนนหลักของภาคใต้เลยครับเป็นถนนเพชรเกษมนะครับซึ่ง ท่านคงจะเดินทางมาบ้างนะครับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับว่าในเส้นนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นสายหลักเลยนะครับในการใช้คมนาคมนะครับซึ่ง ถ้าเราได้รับ การสนับสนุนจากงบประมาณมาแล้วก็สร้างถนนที่มีคุณภาพนะครับเป็นถนนสี่เลนนะครับดูบริเวณด้านข้างครับจะเป็นเรื่องของภูมิทัศน์นะครับ เราได้จัดภูมิทัศน์นะครับสวยงามมากนะครับ <coughs> ซึ่งถนนเส้นนี้ก็จะเป็นหัวใจหลักนะครับในการขนส่งสินค้าด้านการเกษตรและการคมนาคมนะครับแล้วอาหารทะเลจากภาคใต้นะครับไปสู่กรุงเทพและภาคอีสานและภาคเหนือซึ่งวันนี้จะเห็นแล้วว่าถ้าถนนในการ ก่อสร้างของกรมทางหลวงในการที่จะสร้างวันนี้เนี่ยทำให้เห็นแล้วว่า เราเองจะได้ถนนที่มี ความสะดวกรวดเร็วในการขนส่งสินค้านะครับ <coughs> ซึ่ง ในปัจจุบันนี้นะครับ ทางภาคใต้เนี่ยไม่ว่าจะทางทีวีภาคใต้เราก็ได้ส่งอาหารทะเลนะครับเช่นกุ้งปลาปูม้าหอยแครงหอยหวานนะครับในการส่งสินค้าไปทางภาคกลางนะครับไปกรุงเทพมหานคร ไปภาคอีสานและภาคเหนือนะครับซึ่งถ้ามีการ จัดทำถนนที่มีรูปแบบที่ มีความรวดเร็วแข็งแรงนะครับแล้วก็ทำให้การคมนาคมรวดเร็วเนี่ยก็ทำให้ราคาสินค้าถูกลงนะครับแล้วก็พี่น้อง ในภาคอีสานภาคเหนือก็ได้รับ บริโภคสินค้าทะเลที่สดและรวดเร็วขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งและอีกอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นการ บรรทุกในเรื่องของการส่งสินค้าด้านผลไม้นะครับจะเป็นทุเรียนลงกงมะพร้าวมังคุดสตอเนี่ยครับก็เป็นเส้นทางหลักนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าเรามีการคมนาคมที่ดีนะครับ การสัญจรไปมาที่ดีเนี่ยการลงทุนการทำธุรกิจเศรษฐกิจในพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็จะดีขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้ท่านเห็นแล้วว่าวันนี้รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้ความสำคัญมากกับการคมนาคมนะครับซึ่งจังหวัดชุมพรเองเนี่ยเป็นประตูภาคใต้เนี่ยได้รับงบประมาณมามากครับในในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเริ่มดำเนินการนะครับเราจะได้เห็นนะครับวันนี้การสัญจรไปมานะครับเนี่ยถนนเริ่มจะสร้างนะครับวันนี้เส้นนี้เริ่มจะดำเนินการก่อสร้างนะครับแล้วก็เราเองก็จะได้พาท่านผู้ชมได้มาติดตามนะครับเราเองก็จะ เดินเดินทางนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดนะครับวันนี้ถ่ายทอดสดกับคุณสุรินทร์
ขณะนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่กรุงเทพมหานครนะครับ
นะครับ
เป็นพื้นที่บริเวณแยกปฐมพร ด่านปฐมพรนะครับ
นะครับ
อยู่ที่ด่านปฐมพร
นี่จะได้มาถึงบริเวณที่
นะครับ
ทำการก่อสร้างนะครับ
ครับ
อันนี้เครื่องไม้เครื่องมือก็ได้ลงพื้นที่นะครับทำการก่อสร้างต้องมีการเบี่ยงทำให้ให้รถได้วิ่งสองเลนนะครับเดิมเป็นถนนสี่เลนวันนี้ไอ้สองเลนส่วนหนึ่งก็ต้องกันไว้นะครับในการก่อสร้างซึ่งจะเห็นแล้วว่า งบประมาณที่ลงมาวันนี้ มีหลายตอนครับหลายพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็เสร็จแล้วบางพื้นที่ก็ดำเนินการก่อสร้างซึ่งอันนี้ก็จะให้เห็นแล้วว่าการคมนาคมเนี่ยสำคัญนะครับซึ่งเราจะเดินทาง จากชุมพรลงภาคใต้สิบสี่ภาคใต้เนี่ยต้องผ่านชุมพรครับซึ่งวันนี้ทางรัฐบาลให้ความสำคัญในการที่จะสร้างถนนหนทางนะให้มีศักยภาพสูงขึ้นนะครับก็ทำให้การขนถ่ายสินค้าการคมนาคมการเดินทางการท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราเองก็จะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับในเรื่องของการติดตามก่อสร้างถนนสายศรียสมพรบางสะพานนะครับส่วนที่สองตอนที่สองนะครับซึ่งเป็นถนนสายหลักชั้นพิเศษนะครับซึ่งกรมทางหลวงแผ่นดินและกรมของกระทรวงคมนาคมเนี่ยมีการก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยทำให้จังหวัดชุมพรนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับซึ่งก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราเองได้แนะได้แนะนำแล้วก็ได้ นำท่านผู้ชมได้มาติดตามนะครับเรื่องการก่อสร้างหลายตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นระนองชุมพรนะครับและในอีกหลายพื้นที่นะครับหลายคลิปซึ่งวันนี้ชุมพรฟ้าใหม่ของเราก็ได้มีนโยบายในการที่จะนำเสนอสิ่งดีๆนะครับให้กับท่านผู้ชมพี่น้องประชาชนในชุมพรและก็ท่านพี่น้องประชาชนที่สนใจติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของรัฐบาลในการที่จัดสรรงบประมาณลงมาพัฒนาในพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับซึ่งจังหวัดชุมพรนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงพลิกโฉมนะครับไปมากนะครับมีการเปลี่ยนแปลงและงบประมาณมามากในการที่จะพัฒนานะครับเพื่อเป็นหน้าด่านในการที่จะเข้าไปสู่ใน ภาคใต้ทั้งหมดนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเห็นแล้วว่าถ้าประตูภาคใต้นะครับมีการบริหารจัดการเรื่องถนนทางนะครับแสงไฟนะครับการคมนาคมดีนะครับแล้วก็มีการจัดคุณภาพที่ดีเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำไปถึงของการลงทุนนะครับกับและนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามานะครับก็ชุมพรเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะนะครับเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับมาลงที่ชุมพรนะครับโดยการคมนาคมโดยรถทัวร์นะครับแล้วก็ต่อไปที่ลมพญานะครับถือเป็นการท่องเที่ยวนะครับเพื่อไปที่เกาะเต่าและเกาะนางยวนและเกาะสมุยนะครับซึ่งอันนี้เห็นแล้วว่าถ้า รัฐบาลให้ความสำคัญด้านนี้นะครับการลงทุนก็จะเข้ามานะครับซึ่งจังหวัดชุมพรก็ถือเป็นแหล่งสำคัญแหล่งหนึ่งครับเรื่องของอาหารทะเลนะครับแล้วก็ผลไม้นะครับซึ่งจังหวัดชุมพรวันนี้เราก็มีเรื่องของทุเรียนหมอนทองนะครับที่เป็นขึ้นชื่อแล้วก็ส่งออกไปที่ประเทศจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลก็กุ้งนะครับแล้วก็ปลาในกระชังแล้วก็ปูม้านะครับวันนี้หอยแครงนะครับเป็นที่นิยมของคนอีสานนะครับก็มารับจากที่ชุมพรนะครับซึ่งเห็นแล้วว่าถ้าการการคมนาคมดีเนี่ยการขนส่งการเดินทางจะรวดเร็วขึ้นนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับก็ต้องขอบคุณ ไปยังรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้พี่น้องประชาชนในจังหวัดชุมพรประทับใจท่านมากครับที่ท่านให้ความสำคัญนะครับให้ความ ในการส่งเสริมเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชน พี่น้องเกษตรกรนะครับให้ความสำคัญในการเข้ามาให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามาดูแลในยามที่ทุกคนเป็นทุกข์นะครับเช่นอุทกภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ได้รับผลกระทบเยอะมากนะครับวันนี้ก็เห็นแล้วว่ารัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งนะครับก็ผมเองในฐานะที่เป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชุมพรนะครับประธานสภาเกษตรกรชุมพรก็ขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับที่ท่านให้ความสำคัญในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดชุมพรนะครับพี่น้องเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับซึ่งถ้าการคมนาคมดีนะครับการขนส่งดีครับการท่องเที่ยวดีครับวันนี้และเงินไหลมาเทมานะครับเพราะจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากซึ่งในชุมพรนี้ก็ถือว่ามีแหล่งท่องเที่ยวหลายท่องเที่ยวนะครับ เอ่อเช่นที่ชุมพรคาบาน่านะครับหาดไซรีนะครับมีศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับถ้าการคมนาคมดีเนี่ยคนก็จะเดินทางมาจังหวัดชุมพรมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มาทานผลไม้ที่ชุมพรนะครับ มีผลไม้ที่อร่อยครับทุเรียนนะครับมังคุดนะครับลงกงส่วนที่สำคัญที่สุดนักท่องเที่ยวชอบมากที่สุดคือมะพร้าวครับมะพร้าวน้ำหอมจังหวัดชุมพรมีเยอะมากและนะและก็อาหารทะเลนะเป็นอาหารที่สดนะครับราคาถูกถูกที่สุดครับซึ่งอันนี้จะเห็นแล้วว่าเราเองได้พาท่านผู้ชมมาติดตามนะครับการก่อสร้างถนน สี่แยกปฐมพรบางสะพานส่วนที่สองตอนที่สองโดยใช้งบประมาณของภาษีประชาชนเก้าร้อยหกสิบสามล้านเนี่ยซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านพลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์ครับท่านสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติเสแอดของเรานะครับท่านก็ให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ ในการประสานงานไปหน่วยงานของรัฐนะครับติดตามเรื่องของงบประมาณต่างๆที่ลงมาชุมพรเพื่อที่จะให้มีการก่อสร้างรวดเร็วขึ้นนะครับและทวงถามแล้วก็ประสานงานไปยังรัฐบาลซึ่งวันนี้พวกเราเองก็ก็ขอบคุณครับ ท่านพลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์เสแอดนะครับทหารแก่ผู้ไม่มีวันตายโอ้โหคนนี้ก็ถือเป็นผู้หนึ่งที่พวกเรานะครับรักและเคารพท่านมากและก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างสูงนะครับซึ่งจากการที่เราได้นำเสนอวันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับครับเป็นนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรีนะครับได้มอบลงไปที่กรมทางหลวงแผ่นดินนะครับเอ่อเรื่องการสร้าง ถนนนะครับเพื่อที่จะสร้างความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับเป็นโซนที่สองครับแยกปฐมพรนะครับไปบางสะพาน ซึ่งต่อไปแล้วข้างหน้านี้ครับท่านพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวแล้วนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชุมพรจะมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะการสัญจรไปมาต่อไปจะสะดวกมากที่ถ้าเห็นมุมสูงนี่คือเรากำลังก่อสร้างนะครับเราลุยเข้าไปครับผมผมขับรถเองนะครับท่านสุรินทร์เป็นคนถ่ายนะคนบิน
บิน นะครับก็เลยไม่มีไม่มีโอกาสได้พูดเพราะว่าต้อง
ครับ
บังคับอากาศยานไร้คนขับนะครับก็ขณะนี้บินด้วยความสูงอยู่ที่
อ่า ครับ ครับ
เจ็ดสิบเมตรนะครับก็เราก็กำลังบินตอนนี้ถึงใกล้ถึงเขาพางด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ท่านผู้ชม
ครับ
เป็นเขาพางนะครับ เป็นฟูจิชุมพรนะครับ เช้าๆก็จะมีหมอกบรรยากาศ เหมือนเอ่อฟูจิเลยญี่ปุ่นอยู่ไงก็อยู่อย่างนั้นเลยครับ
<laughs> สวยสวยงาม นะครับ ครับ
สวยงามมาก
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยจังหวัดชุมพรถ้าท่านเห็นภาพมุมมุมจากมุมสูงลงข้างล่างครับจะเป็นพื้นที่การเกษตรเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็จะได้ให้รู้แล้วว่าชุมพรเนี่ยเป็นเมืองหลวงแห่งปาล์มนะครับแล้วมีผลไม้หลากหลายหลายชนิดนะครับที่ขึ้นชื่อตอนนี้แล้วเป็นที่นิยมมากคือทุเรียนหมอนทองนะครับมังคุดจากหลังสวนนะครับแล้วก็
นะครับ
ลงกงนะครับมะพร้าวนะซึ่งวันนี้เนี่ยจากที่เรานำเสนอมาวันนี้เนี่ยเราเองก็ก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านถูกใจนะครับในรายการนี้ก็กดกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ก็ กดติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะครับ
นะครับเราก็
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับพวกเราในการผลิตคลิปต่อไปต่อต่อไปนะครับ
ก็และที่สำคัญคือที่ขาดไม่ได้ก็ขอขอบคุณนะครับท่านพลตรีกรชัยสุวรรณบูรณ์นะครับสนชนะครับท่านสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับที่เป็นผู้ให้ข้อมูลและเป็นผู้ประสานงาน
แล้วก็ ครับ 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 ที่ ให้ข้อมูลด้วยแล้วก็อนุเคราะห์อากาศยานไร้คนขับให้เราหนึ่งลำด้วยเพื่อใช้ในการถ่ายทำคลิปต่างๆนะครับ
นะครับ ครับโอ้โห ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นช่องทางหนึ่งที่จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและติดตามนะครับซึ่งวันนี้เราก็พาท่านมาติดตามนะครับการก่อสร้างถนนสายศรียสมพรบางสะพานนะครับ ส่วนที่สองตอนที่สองนะครับซึ่งเราจะพยายามทำคลิปหลายๆคลิปนะครับถ้าท่านถูกใจนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับ
แล้ว
เราวันนี้เราก็จะขอลาท่านไปก่อนนะครับถ้า
คลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิปสวยๆของแสงสว่างของชุมพร
ครับ เราจะนำเรื่องของฟ้า
ฟ้าใหม่นะครับแสงความสว่างของชุมพรนะครับ
ของชุมพรฟ้าใหม่เนี่ยนะครับพา พาดูเรื่อง ช่วงพบค่ำกลางคืนนะครับ
อ่าดูว่ามันมีแสงสว่างสวยเป็นการเปลี่ยนแปลงของชุมพรนะครับ
จะมีแสงสว่าง มีการเปลี่ยนแปลงในจังหวัดชุมพรขนาดไหน นะครับ นะครับความเจริญของชุมพรที่เข้ามาจากงบประมาณที่รัฐบาลได้ส่งเข้ามาเนี่ยเป็นงบประมาณของของรัฐบาลที่ส่งเป็นภาษีของประชาชนนะครับ
ครับ
นะครับเราก็จะนำเสนอในตอนต่อไปนะครับ
ก็ฝากแฟนเพจเอ่อคอมเมนต์ได้เลยครับ เราไม่รู้ว่าสัญญาณภาพเป็นยังไงบ้างที่ออกมานะครับก็คอมเมนต์ให้เรารู้หน่อยนะครับ
ครับ ครับถ้าท่านถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ
กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีไหม
ได้
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี